โรงพยาบาลพระรามเก้าจัดกิจกรรม Listen to Your Heart นิทรรศการสุขภาพเชิงสร้างสรรค์ที่ประสานความรู้ทางการแพทย์ศิลปะและจิตใจ เพื่อสร้างความตระหนักถึงการป้องกันโรคหัวใจ ซึ่งยังเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทย ภายในงานยังมีเวิร์กช็อประบายสีบนกระเป๋า จดหมายถึงหัวใจ และกิจกรรมฟังเสียงหัวใจตัวเอง พร้อมเสวนาเรื่อง Toxic Relationship และภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หวังให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการดูแลหัวใจทั้งกายและใจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับวันนี้นะฮะการจัดงาน Listen to Your Heart นะครับก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เราอยากให้ทุกคนนะฮะได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะครับทั้งในเรื่องของการฟังจริงๆนะฮะการใช้ stethoscope มาฟังเสียงหัวใจนะครับรวมทั้งการสำรวจนะฮะว่าการที่เรา ดำเนินชีวิตจนถึงทุกวันนี้มีความรู้สึกมีความเครียดนะฮะมีความ ไม่สบายใจอย่างไรบ้างนะครับก็เลยเชิญทั้งหมอหัวใจตัวจริงแล้วก็เชิญทั้งจิตแพทย์มาพูดคุยกันในวันนี้ครับถ้าย้อนกลับไปก็คือตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะที่เรามีการเรียนการสอน ซี พี อาร์ กันนะครับอันนั้นเนี่ยคือคนที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะครับเราปลุกให้หัวใจนั้นกลับขึ้นมาใหม่แต่นี้เรามาคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้หัวใจที่หยุดเต้นไปแล้วแล้วกลับมาใหม่เนี่ยได้รับการดูแลได้รับการป้องกันได้รับการแก้ไขนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นอีกนะฮะเราก็มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงถึงเราจะถึงจะเข้าใจจิตใจของตัวเองแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าตัวเองอ่ะเหนื่อยมามากแค่ไหนแล้วนะครับซึ่งมันก็เลยออกมาเป็นงานที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับได้คุยกับตัวเองก่อนนะฮะว่าเรารู้สึกยังไงเราจะเขียนจดหมายถึงตัวเองอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งเรื่องของการระบายสีนะซึ่งเป็นการระบายความเครียดออกมา ออกมาเป็นงานศิลปะซึ่งอันนี้สามารถจะเอาไปใช้ได้จริงนะครับทั้งในวันนี้แล้วก็วันข้างหน้าด้วยนะครับรวมทั้งการฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าเสียงหัวใจตัวเองที่โอ้โหวิ่งมาต้อง เป็นเป็นพันกว่าล้านครั้งเนี่ยทำยังไงบ้างถึงเราถึงจะช่วยให้เขาดีขึ้น
ในแง่ของโรคหัวใจเนี่ยถ้าดูกันทั้งโลกเลย นะอัตราการตายจากโรคหัวใจเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็จะตกอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการตายของคนทั้งโลก อันนี้ในเมืองไทยเราเองเนี่ยเป็นประเทศที่มี มะเร็งค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดในแง่ของอัตราการตายของทั้งหมดเนี่ย อัตราการตายจากมะเร็งรวมทุกอวัยวะเนี่ยก็จะเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นจากโรคหัวใจ นะครับแต่ถ้าหากว่านับในอวัยวะเดี่ยวๆก็เช่นกัน ในประเทศไทยก็จะเป็นอัตราการตายจากโรคหัวใจก็จะเป็นอันดับหนึ่ง ในแง่ของหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเจอได้บ่อย ซึ่ง มันมีการเต้นผิดจังหวะทั้งที่เป็นลักษณะแบบไม่อันตรายแล้วก็เป็นอันตรายนะครั ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มีอาการรู้สึกใจเต้นกระตุกใจสั่น มีอาการวิงเวียนหน้ามืดจะเป็นลม อันเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นโรคหัวใจที่ดูแล้วอันตราย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรึกษาแพทย์นะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็สามารถนะคะถ้าเกิดคนไข้มีอาการหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่นะคะสามารถเข้ามาปรึกษานะคะทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าได้นะคะเรามีเครื่องมือนะคะแล้วก็มีการวินิจฉัยหลายๆอย่างนะคะที่ช่วยคนไข้ค่ะแล้วก็สามารถมีการรักษาหลายๆรูปแบบเหมือนกันนะคะ
จริงๆสภาพจิตใจ ของคนไทยนะครับ แน่นอนมีภาวะความเครียดที่ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งความเครียดเองเนี่ยก็มีผลต่อทั้งอารมณ์ความรู้สึกนะครับหรือแม้กระทั่ง สุขภาพร่างกายนะครับเพราะฉะนั้น ในปัจจุบันเมื่อความเครียดสูงขึ้น เราอาจจะ ดูแลตัวเองนะครับทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับหรือแม้กระทั่ง ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างสุขภาพกายของตัวเราสุขภาพใจของตัวเราก็สามารถที่จะ ดูแลและก็เอาใจใส่ได้ครับผมก็ถ้าเป็นในเชิงของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าจิตใจนะครับอันดับแรกนะครับก็เราจะลองสำรวจความรู้สึกว่าความสุขต่อสิ่งรอบตัวนะครับเราลดลงจากเดิมหรือเปล่านะครับเนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เคยให้ความสุขกับเราเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมัน ให้ความให้ความสุขเราได้น้อยลงนะครับอันนั้นเป็นสัญญาณที่หนึ่งนะครับสัญญาณที่สองเราเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปและไม่เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีความขึ้นลงของอารมณ์นะครับหรือแม้กระทั่งความรู้สึก ตึงเครียดวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็จะเป็นการสังเกตตัวเราเองที่เราสามารถทำได้เบื้องต้นนะครับผม หรือว่าจริงๆมีแบบคัดกรองนะครับที่สามารถช่วยคัดกรองความเครียดหรือว่าอาการต่างๆที่สามารถทำได้แล้วก็ถ้าอยากที่จะปรึกษา นะครับกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าจิตแพทย์ก็สามารถที่จะนำผลทดสอบที่เรา ทำทดสอบด้วยตัวเองเนี่ยมาปรึกษาได้เช่นเดียวกันครับผม ก็จริงๆเนี่ยครับสำหรับการฟื้นฟูนะครับจริงๆจิตใจของแต่ละคนถูกออกแบบมาให้สามารถค่อยๆฟื้นฟู ได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าอันที่หนึ่งอันดับแรกเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าหนึ่งเราคงจะต้องให้เวลานะครับให้เวลากับกับตัวของเราเองที่ที่จะอนุญาตนะครับให้ตัวเองเนี่ยค่อยๆกลับมา เชื่อมโยงนะครับกับสิ่งที่เคยทำให้เรามีความสุขสิ่งที่เคยเป็นความภูมิใจของเราสิ่งที่เคยทำให้เรารู้สึกยิ้มได้นะครับการที่เรา กลับไป ทบทวนในสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจหลังจากที่เจอภาวะ toxic ต่างๆได้นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับผม
อ๋อครับครับในแง่ของการดูแลโรคหัวใจเนี่ยถ้าเรามองถึงสาเหตุการตาย สาเหตุการตายเนี่ยมักจะตายจากเรื่องของตัวเส้นเลือดหัวใจอุดตันตีบตันเกิดภาวะหัวใจกำเริบเฉียบพลัน ซึ่งสาเหตุหลักเราก็จะมาจากการมีโรคประจำตัวหลายๆอย่าง เช่นไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน สูบบุหรี่ ซึ่งสาเหตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือ แล้วก็ป้องกันด้วยตัวเองได้ เช่น ลดอาหารที่มันจะมีความเสี่ยง อาหารมัน อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เลิกบุหรี่นะ ออกกำลังกาย ดูแลเรื่องของเบาหวาน ดูแลเรื่องของความดันโลหิตสูง ถ้าหากว่าดูแลต่างๆเหล่านี้แล้ว สามารถที่จะลดอัตราการเกิดโรคหัวใจกำเริบ แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลดปัญหาของการเกิดโรคหัวใจลงไปได้อย่างมากครับ
ก็อยากจะขอเสริมนะคะ ไม่ว่าจะอาการทางหัวใจหรือโรคหัวใจเองนะคะ จริงๆแล้วการใช้ชีวิตอะค่ะโดยการรักษา หก นะคะ วิธีการของการใช้ชีวิตอย่าง สุขภาพดีนะคะ ก็คืออันแรกค่ะ ในเรื่องของอาหารนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์นะคะ รักษาเรื่องความเครียดต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ต้องหลีกเลี่ยงจาก toxic relationship นะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ แล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะคะ อันนี้ค่ะเป็น หก อย่างนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยปฏิบัติแล้วจะมีสุขภาพหัวใจ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ของในมุมของจิตแพทย์นะครับ แล้วก็ในมุมของคนทั่วๆไปนะ อยากให้เน้นการระบายออกมานะครับ ก็คือมีอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะฮะ คุยกับคนอื่น คุยกับเพื่อน คุยกับญาติ คุยกับคนรู้จัก เพื่อให้เป็นมุมที่เขาได้ปลดปล่อยออกมานะฮะ หรือแม้กระทั่งการระบายออกด้วยการออกออกกำลังกาย ระบายออกด้วยการระบายสีนะ อย่างที่ทำในงานวันนี้มันก็ถือว่าเป็นการระบายความเครียดออกมาได้นะครับ
หัวใจทุกๆทุกๆดวงนะครับมี มีความสำคัญนะครับ แล้วก็จริงๆอยากจะฝากว่านอกเหนือจากการที่แน่นอนทุกทุกๆวินาทีหัวใจเต้นหรือแม้หรืออาจจะเต้นในทุกๆครั้งเนี่ยเราอยากให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นไปด้วยด้วยความสุขเนาะนะครับ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าใจเรายังยังยังเต้นอยู่นะครับ ให้เราอาจจะกลับมาสำรวจนะครับ ว่าวันนี้เรามีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้เรายิ้มได้ อาจจะไม่ได้ถึงกับมีความสุขมาก แต่อย่างน้อยมีรอยยิ้มเกิดขึ้นในแต่ละวัน เพราะว่าการที่เรามีรอยยิ้มสำรวจรอยยิ้มของตัวเอง ก็อาจจะช่วยทำให้เรารู้สึกมีความสุขในทุกขณะที่หัวใจเรายังเต้นอยู่นะครับ